สวัสดีทุกๆคน มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเอาถ่านครับ หลังจากที่เอางัวกินน้ำแล้วนะครับ โอ้ แห้งแล้งแฮงนะครับ แล้งหลาย บ่มีฝนตก บ่มีน้ำ แห้ง งัวกินน้ำแล้วก็สิมาเอาถ่านครับ คน คนเอาถ่านครับ ตอนนี้ก็ย่างมาเอาถ่านนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ถ่านที่เผาไว้สิเป็นจั่งใด สิใช้ได้บ่ เพราะว่าโดนๆเผาทีหนึ่งนะครับ บ่ค่อยได้เผาประจำ ก็เลยกะบ่ค่อยได้ปานใด ครับ เผาถ่านไว้เตรียมฉลองสงกรานต์นะครับ เผาถ่านพอได้สงกรานต์นี่เพื่อได้ย่างหยังกินนะครับ เลยมาเผาถ่านไว้ นี่ครับ จักสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ แห้งแฮง โอ้ ทางใดก็แห้งนะครับ หญ้าก็บ่มีค่อยให้งัวปานใดครับ แห้งอย่างคักเลย เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ โอ้ ผ่านหรือบ่ผ่าน นะครับ โอ้ เปิดยาก โอ้ โอ้โห นี่นะครับ ถ่านนะครับ ได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้จะขอเก็บถ่านก่อนนะครับ ขอเอาถ่านนะครับ ได้บ่ได้ เดี๋ยวรู้กัน โอ้โห นี่ครับถ่าน พอไปได้อยู่แล้ววะครับ แต่ว่าแดดก็ฮ้อนฮ้อน ครับถ่าน ครับสรุปเอาถ่านก็ได้ประมาณนี้ครับถังหนึ่ง นะครับ มัน ได้ บ่หลายปานใดครับ แต่ก็ โอเคอยู่ครับ นี่นะครับ สรุปคนเอาถ่านนะครับ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วกันครับย่างเนื้อสงกรานต์ ครับ โอ้ร้อนนะครับ อากาศร้อนอย่างคักเลยครับ มึงดูมึงดูแดด ร้อนครับ คนเอาถ่านก็เสร็จสิ้นครับ ทีนี้ก็พักผ่อนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนโพดครับ บ่ไหว แดดแรง แดดแฮงโพด คันบ่มีต้นไม้หลบแดดก็ร้อนอย่างนั้นแหละครับ